โยโยโย สวัสดีครับ เอฟ ซี คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิม คอมเมนต์คุยกันได้นะครับ ก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport แล้วก็เข้าร่วมกลุ่มลูกหนังได้ที่ แอท เอ็ม วี พี สามสิบสาม ครับเอามาถึงค่ำคืนวันเสาร์นะครับ คลิปแรก สาม คู่มาจาก สาม รายการเลยครับ ไปที่เวลา สองทุ่มก่อนสวีเดนออลสเวนคานฮัมมาบีรองจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกับฮามสตัดอันดับ สิบสอง นะครับฮัมมาบี ยี่สิบเจ็ด แต้ม เกมล่าสุดบุกชนะเอลฟ์บอกมา สองศูนย์ นะครับ นาเฮียเบเซราซิมอนสตานครับกองหน้าเป็นมอยแซ่คาบอเร่กองหน้าไอวอรี่โคสต์นะครับเจอกับฮามสตัด สิบสาม แต้ม เกมล่าสุดเปิดบ้าน ชนะเยอร์กาเดนมา หนึ่งศูนย์ คืนฟอร์มนะครับมีลุดวิดอาร์วิลสันเจอลฮัลลันสันกองหน้ายานิกอัลเนโรนะครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วเนี่ยบ้านใครบ้านมันก่อนเกมฮัมมาบีเป็นต่อพอสมควรฮัมมาบีเนี่ยฤดูกาลนี้ลุ้นแชมป์เต็มตัวนะครับถ้าชนะถึง สาม ลูกจะขึ้นไปเป็นจ่าฝูงด้วยในขณะที่ฮัมสตัดก่อนหน้านี้แพ้มา สี่ เกมติดเพิ่งมาคืนฟอร์มนัดล่าสุด แต่ก็เป็นเกมในบ้านนะครับเกมนี้มาเยือนไม่น่ารอดน่าวัดใจฮัมมาบีครับประตูแรกมาไวน่าจะไหลฮัมมาบีจะเปิดบ้านชนะขาดถึง สอง ประตูครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ สองแถม หนึ่ง ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
ขยับไปที่เวลา ห้าทุ่มตรงนะครับไปดูโรเซนบอร์กอันดับ สาม จะเปิดบ้านเจอไวกิ้งทีมจ่าฝูงในลีกนอร์เวย์นะครับโรเซนบอร์ก ยี่สิบสอง แต้มเกมล่าสุดไปบุกแพ้คริสเตียนซุนมา หนึ่งสี่ นะครับโนอาโฮมเอเมลไซเดกองหน้าดีโนอิสลาโมวิชหัวหอกชาวมอนเตเนโกรนะครับเจอกับไวกิ้ง สามสิบสอง แต้ม เกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มเฟลิสตัดไป สามศูนย์ นะครับตัวหลักๆก็มีสลัตโก้ทริปิกมีโจเบลนะครับกองหน้าปีเตอร์คริสเตียนเซนกองหน้าตัวเก่งเจอกันฤดูกาลที่แล้วก็บ้านใครบ้านมันตามหน้าเสือเขามองเสมอไหนเสมอกัน แม้ว่าโรเซนบอกจะเล่นในบ้านแต่ไม่ได้เปรียบนะครับเพราะว่าไวกิ้งฟอร์มดีมากครับชนะมา เก้า นัดติดพี่เจตว่าน่าวัดใจไวกิ้งทีมเยือนครับแย่สุดคือเสมอไม่เสมอก็บุกชนะเลยคู่นี้เชียร์ไวกิ้งนะครับปิดท้ายที่เวลาตีสองตรงไปดูยูยี่สิบเอ็ดชิงแชมป์ยุโรปนัดชิงชนะเลิศนะครับเล่นที่สโลวาเกียครับอังกฤษเจอกับเยอรมันอังกฤษรอบที่แล้วชนะเนเธอร์แลนด์มา สองหนึ่ง ดาวดังเนี่ยเพียบเลยนะครับฮินเชอร์วูดจาเรลควันซ่าริวาเมนโตมีโอมารีฮัตชินสันเอเลียตแอนเดอร์สันเจมส์แม็กอาร์ที่อีวานเอ็นวานารีอดัมสกอตฮาวิเอเลียตพวกนี้ครับในขณะที่เยอรมันรอบที่แล้วถล่มฝรั่งเศสมา สามศูนย์ นะครับก็มีตัวที่เราคุ้นอย่างไบรอันกรูด้าจากไบรตันเนลสันบีเปอร์กับพอลเนเบิลสองนักเตะจากไมล์นะครับข้างหน้ามีแองกาคานาฟแนวรุกจากแฟรงก์เฟิร์ตแล้วก็กองหน้าเป็นนิกวอเตอร์มาเดอร์กองหน้าจากสตุตการ์ดนะครับเจอกันมาในรอบแบ่งกลุ่มเยอรมันชนะ สองหนึ่ง ตามหน้าเสือเขามองเสมอไหนเสมอกันแม้ว่าอังกฤษจะเพิ่งแพ้เยอรมันมาในรอบแบ่งกลุ่มแต่ว่าอังกฤษค่อนข้างถูกโฉลกกับรายการนี้นะครับ สองปีก่อนก็ชนะสเปนในรอบชิงชนะเลิศคว้าแชมป์ครับดูแล้วแม่วันเจอเยอรมันในรอบแบ่งกลุ่มอาจจะค่อนข้างไม่เน้นมากด้วยนะครับเพราะเข้ารอบแล้วหน้าวัดใจอังกฤษครับไม่แพ้แน่ใน เก้าสิบ ไม่เสมอก็ชนะคว้าแชมป์เลยครับสรุป สาม คู่นะครับชอบไปที่ฮัมมาบีไวกิ้งและอังกฤษ ยู ยี่สิบเอ็ด ขอให้ทุกคนโชคดีครับ บ๊ายบาย